เฮ้ยครับท่านผู้ชมครับ หันหน้ามาทางศิลปะนี่ สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าเพิ่นหันหน้าไปหาปู่ให้ปู่เพิ่นรับทราบแล้วครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่ากุมารทองตัวนี้สกิดปู่แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาหาปู่ทองคำ และกับคุณยายเงินครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมกะสิมากล่าวขอบพระคุณครับ คุณยายเงินและกะปู่ทองคำเนาะครับเนาะซึ่งโค้งสุดท้ายผมมาขอกับปู่ทองคำครับกับคุณยายเงินครับเพิ่นให้ตรงๆครับท่านผู้ชมครับคือศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับเนาะผมก็เคยบอกท่านผู้ชมครับว่าหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นครับ ปู่ทองคำเพิ่นกันเลยให้ตรงๆครับก็คือ ศูนย์เจ็ดศูนย์ ถือว่าเขาทั้งสามตัวนะครับเนาะท่านผู้ชมครับส่วนเลขล่างครับ ปรากฏปาฏิหาริย์นะครับปู่ทองคำเพิ่นให้หนึ่งห้า จุดจุดก็คือว่าหนึ่งห้า แต่ว่าตัวสุดท้ายไม่ชัดเจนครับจะเป็นเลขเอียงครับ ผมก็เลยสงสัยว่า หรือว่าเพิ่นให้แค่สองตัวบ่เป็นหนึ่งหาหรือหาหนึ่งครับ ปรากฏว่าเลขออกหาหนึ่งจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมกาสิว่าอาจารย์ชินนี่คีโมบ่มันเข้าหมองไหน ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะไปเปิดดูโค้งสุดท้ายจริงๆครับปู่ทองคำและคุณยายเงินให้ไปเปิดเบิ่งนะครับเนาะไปเปิดดูว่าจริงหรือไม่จริงครับบ่แม่นว่าเลขเข้าถึงมาพูดนะครับเนาะเว้ากันตรงๆครับเข้าก็คือเข้า บ่เข้าก็คือบ่เข้าให้ไปเปิดดูเอาเองก็แล้วกันโค้งสุดท้ายเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกะเดินทางเข้ามาถึงปู่ทองคำและกะคุณยายเงินนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับปู่ให้จริงๆครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ลูกจะไหนกะบ่ผิดสัญญากะได้เข้ามาหาปู่คือเก่า ถึงสิเป็นเวลาห้าทุ่มหกทุ่มลูกก็ต้องมาปู่เอ้ยสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางขึ้นมาหาปู่ทองคำด้วยกันปาดไผนำมาจุดธูปจุดเทียนไว้ละบาดนี้เขามาหอดกันได้สว่างไสวครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ นี่นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็หอดถึงปู่เอ้าเกิดไฟติดสว่างไสวแล้วครับท่านผู้ชมครับสิบนิ้วพนมกราบเด้อปู่เด้ อพนมกราบอีหลีมื้อนี้ลูกก็ได้เตรียมสิ่งของมาบ่หลายปู่ก็สิมีอ่ะเป็นน้ำแดงเป็นพวกอ่ะน้ำเปล่าเด้อปู่เด้อแล้วก็เป็นนี่ละปู่คำหมากคำพูละปู่เห็นบ่ปู่เอามาถวายปู่ก่อนอ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเด้อปู่เด้อลูกก็สิได้นำสิ่งของต่างๆที่ได้สัญญงสัญญาและก็ได้บนบานกับปู่ไว้อันนี้บ่แม่นเว้าเล่นๆนะครับเนาะเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับที่ปู่ทองคำเพิ่นให้โค้งสุดท้ายนะครับเนาะก็คือศูนย์หนึ่งศูนย์หรือว่าศูนย์เจ็ดศูนย์ซึ่งเข้าสามตัวตรงๆครับท่านผู้ชมครับส่วนอ่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็ให้ครับผมมาจุดธูปขอกับปู่อยู่หมดเลยครับปรากฏว่าเลขธูปออกหิมๆครับคือหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับเนาะตัวสุดท้ายบ่ชัดเจนครับผมก็สงสัยคือกันว่าหรือว่าปู่ให้ห้าหนึ่งบ่ปรากฏว่าปู่ให้ห้าหนึ่งอีหลีครับท่านผู้ชมครับโอ้ยสาธุสาธุปู่ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับเนาะนี่เป็นกุมารทองครับที่ว่ามาอารักขาปู่ครับเพิ่นกสะกิดปู่มาสะกิดปู่เลยอยู่เรื่อยให้ปู่บอกอ่ะโชคบอกลาภตรงๆก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกุมารทองเด้อกุมารทองที่ซอยสะกิดปู่ให้โชคให้ลาภงวดที่ผ่านมาเอาละครับท่านผู้ชมครับกุมารทองขยับชนิดครับแสดงว่ากุมารทองรับทราบสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อลูกกลับไปมารบกวนถ้าหากว่าลูกเฮ็ดอีหยังบ่ดีเฮ็ดอีหยังผิดก็ขอให้ปู่จงอโหสิกรรมให้ลูกเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับเนาะผมสิพาท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นอารักขาของปู่เพิ่นเข้าไปหาปู่แล้วเพิ่นก็ไปสะกิดปู่ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าครับตอนนี้เพิ่นก็หันหน้าไปหาปู่อีกแล้วครับแสดงว่าเพิ่นรับรู้นะครับเนาะมื้อนี้ปู่เอ้ยหลังจากลูกมานำสิ่งของมาถวายปู่แล้วลูกก็สิได้ของวดต่อไปเด้อปู่เด้อคืองวดประจำวันที่สิบหกเด้อปู่เดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดปู่สาธุสาธุเอาอารักขาปู่บอกปู่หน่อยเด้อไปสะกิดปู่อีกเทื่อนึงเฮ้ยครับท่านผู้ชมครับหันหน้ามาทางศิลปะนี่สาธุสาธุอย่าหลอกอย่าหลอนลูกเถอะหันหน้าไปหาปู่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าเพิ่นหันหน้าไปหาปู่ให้ปู่เพิ่นรับทราบเนาะครับเนาะสาธุสาธุอ่ะบอกกาปู่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าเพิ่นบอกกาปู่แล้วครับว่ามื้อนี้ผมเข้ามาเนาะครับเนาะสาธุสาธุปู่ครับท่านผู้ชมครับ ดึกดื่นป่านนี้หกทุ่มยังมีเสียงหมาเสียงเห่าเสียงหอนแสดงว่ามีวิญญาณซึ่งอยู่บริเวณนี้สาธุเด้อคุณเอ้าเกิดไฟติดครับท่านผู้ชมครับเกิดไฟติด บอกปู่เด้อกุมารทอง บอกปู่ว่ามื้อนี้ชินบาร์เบอร์เขามาหาปู่แล้ว นำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายปู่ว่าสิเป็น พวกน้ำแดงเนาะครับเนาะเป็นน้ำเปล่า แล้วก็ เป็นคำหมากคำพู เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่ากุมารทองตัวนี้สกิดปู่แล้ว สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโทเกจปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโทเกจปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโทเกจสาธุสาธุ ครับสิบนิ้ว พนมกราบปู่เด้อ ปู่ทองคำคุณยายเงินมื้อนี้ลูกเขามาดึกดึกเดินเดินอ่ะสิมาดึกมาเดินเนี่ยก็ขอให้ปู่จงเมตตาอภัยเด้อปู่สาธุสาธุลูกบ่ได้ผิดสัญญาเด้อปู่เด้อ ลูกสิ ขอร้องเพลงถวายปู่เด้อขอให้ปู่จงออกมารับชมรับฟัง เอาเพลงนี้เนาะปู่เนาะสุสานคนช้ำเพลง แคทริยามาลาซีปู่เป็นเพลงเก่าแต่ว่า ปู่เอ้ยถึงสิเก่าแต่ว่าก็ขลังเด้อปู่ขอให้ปู่จงออกมารับชมรับฟัง เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนสิขอโชคขอลาภงวดต่อไปนะครับเนาะผมสิร้องเพลงแก้บนให้ปู่นะครับเนาะ สุสานคนช้ำครับอ่ะเชิญรับชมรับฟังครับ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้างห้าตารางวาฉันขอ แม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวงไม่ลุกลามสวงจนแหลกลานอยากมีสุสานความระกำล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนร่ำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำเก็บหัวใจร้ายซึ่งวิญญาณอยู่ทรมานทรกรรมอยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็นไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอ ยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนักอุทิศความรักและหัวใจเป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงามสาธุสาธุปู่
ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากผมทำพิธีแก้บนเนาะครับเนาะโมว่าสิเป็นการถวาย น้ำแดงน้ำเปล่าและเป็นคำหมากคำพูให้กับปู่และการร้องเพลงถวายปู่เนาะครับเนาะบัดนี้เนาะครับเนาะ ผมก็สิได้ขอโชคขอลาภงวดต่อไปเลยครับคืองวดประจำวันที่สิบหกเด้อปู่เด้อเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักปู่ ครับท่านผู้ชมครับผมสิขอเป็นเลขธูปคือเก่าเนาะเป็นเลขธูปแล้วก็เป็นเลขจากบาทครับท่านผู้ชมครับสาธุปู่สาธุปู่งวดประจำวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดเด้อปู่เด้อขอเป็นเลขสามตัวตรงๆปู่ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดก็ขอให้ปู่จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่อยู่กองสลากปู่ให้หมุนเลขจากกองสลาก มาตกอยู่ในธูปของปู่สามตัวตรงสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะเหเตนะวะเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิโทเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะเหเตนะวะเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิโทเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะเหเตนะวะเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิโทเกจะปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะเหเตนะวะเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิโทเกจะสาธุสาธุปู่เอ้ยขัดสีไข่ตัวใดสามตัวตรงขอให้ออกจากถูกเด้อปู่เด้อจะให้ออกหิมหิมคืองวดที่แล้วก็คือหนึ่งหาหันเด้อปู่เด้อให้ออกตรงๆไปโลดเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็สงสัยออกหิมหิมนี่คืออีหยัง <laughs> อุ้ยผมสิว่าได้เลยนะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เลยจุดธูปขอจากปู่นะครับเนาะงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเนาะสาธุปู่สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับผมสิได้ทำการ เสียบธูปไว้ตรงนี้นะครับเนาะ ว่าปู่ทองคำ กับคุณยายเงินนะครับเนาะสิให้ตัวใดครับงวด ประจำวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุปู่ อ่ะ เดี๋ยวผมสิบอกกุมารทองนะครับเนาะให้เพิ่นสะกิดบอกปู่ว่ามื้อนี้ ลูกก็มาขออีกเทื่อนึงก็ขอให้เขาสามตรงตรงว่าจังได๋น้อกุมารทองบอกปู่เด้องวดประจำวันที่สิบหกนี่ขอให้ตรงๆเด้อกุมารทอง เอาละครับท่านผู้ชมครับกุมารทองสะกิดปู่แล้วครับว่าจังได๋ปู่ ปู่คงสิรับรู้แล้วปู่เด้อครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอุ้ยอีหยังละบัดกุมารทองกับสะกิดปู่แล้วเนาะ มาบอกนี่แหละครับ ให้เพิ่นบอกปู่อีกเทื่อนึงครับ สาธุบอกปู่เด้องวดต่อไปนี้ให้ตรง เอาละครับ รู้สึกว่าเอาละครับปู่เพิ่นหันหน้าไปหาปู่ครับปู่ทองคำปู่คุณยังเงิน ครับท่านผู้ชมครับ อัศจรรย์ครับผมก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่า เอาละครับปู่สิขยับเลยครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ ว้ายเอาละครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุลูกโมเดมาลบหลู่เด้อมานี่จังไหนก็จะหลอกจะหลอนลูกเด้อ ตอนนี้ก็สิเข้าไปตีนึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ถอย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 ครับสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมานี่ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อและกันลูกบ่ได้มารบกวนอีหลีลูกเฮ็ดอีหยังบ่ดีเฮ็ดอีหยังผิดขอกราบอภัยเด้อปู่เด้อปู่ทองคำคุณยังเงินจงซอยลูกซอยหลานให้ลูกมีโชคมีลาภเด้องวดต่อไปสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ ก่อนสิบมาดุนเลขธูปเนาะครับเนาะ จากปู่ทองคำครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมก็สิขอโชคขอลาภเป็นเลขจากบาทปู่นะครับเนาะว่างวดนี้ปู่สิให้ตัวนะครับเป็นเลขจากบาทขอให้เข่าตรงๆเด้อปู่เด้อให้เข่าสามตัวตรงๆแล้วก็สองตัวตรงๆคือยังงวดที่แล้วเด้อปู่สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับผมสิทำพิธี เปิดบาทแล้วครับ เอาละ เอา ลูกคือไม่ติดอยู่ในฝาบาทแล้วครับท่านผู้ชมครับ ลองไปลองมาครับ เออ สาธุสาธุครับ ทำพิธีนะครับเนาะ กับมือกับมือครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะเหเตนะวะเอมตังเชติเปมังอุปลังวิทุเกจัปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะเหเตนะวะเอมตังเชติเปมังอุปลังวิทุเกจัปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะเหเตนะวะเอมตังเชติเปมังอุปลังทุเกจัสาธุสาธุปู่เอ้ยปู่งวดประจำวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดเดือนแห่งความรักก็ขอให้ปู่จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่เด้อปู่เด้อที่อยู่กองสลากบัวจะเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ยิ่งหรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้ใช้ปู่ให้เจ้าหน้าที่หมุนเลขจากกองสลากปู่เป็นเลขสามตัวสองตัวรางวัลที่หนึ่งให้มาตกอยู่ในบาทเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ คือมาเมื่อแต่ละบาทเอาครับท่านเอาไฟเปิดแจ้งนี่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเอาละปู่หลังจากปู่ไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่อยู่กองสลากปู่ให้หมุนเลขพอตกอยู่ในบาทบัดดี ลูกสิขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวคนเด้อปู่ท่านปู่สิให้ตัวใดกระจงยิบใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันนะครับว่า เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับ เอาให้เข้าตรงๆคือเก่าเด้อปู่เด้อ สาธุตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรก ปู่ทองคำให้นะครับ คือโบชัดเจนแล้วไปอ่ะไฟไฟกับโบแจงครับครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสามครับเอาละครับเป็นเลขสามมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นสามอะไรสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวสาธุเสียงเอียงไปคือมาดังตึกตักตึกตักตึกไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนาะเป็นสามอะไรครับมาลุ้นกันครับสาธุสาธุปูตัวสุดท้ายเด้อปูเด้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวปูเอาสิให้ตัวใดก็ต้องยิบโชคยิบลาภต่อโชคต่อลาภใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปูเด้อสาธุสาธุปูเอาละครับตัวสุดท้ายเลยครับ มาลุ้นกันครับว่าเลขล่างเนาะเนาะปูจะให้ตัวไหนครับท่านผู้ชมครับ คือมามือแต่เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายเป็นเลขสี่ครับปู่ให้ก็คือสามสี่สาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะงวดประจำวันที่สิบหกครับเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรักเดือนแห่งความรักปู่ทองคำและคุณใจเงินก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับก็คือสามสี่สาธุสาธุปู่ครับท่านผู้ชมครับ เลขสองตัวก็ได้นะครับเนาะต่อไปเป็นเลขสามตัวจากบาทครับนี่แหละอัศจรรย์อย่างยิ่งครับปู่เคยให้เขาครับงวดที่ผ่านมาก็คือศูนย์หนึ่งศูนย์หรือว่าศูนย์เจ็ดศูนย์ครับก็ถือว่าเขาสามตัวครับท่านผู้ชมครับบัดนี้ ผมกสิได้ขอจากปู่ทองคำกับคุณยายเงินเนาะครับเนาะ ตรงๆเด้อปู่เด้ออย่าให้ซับหน้าซับหลังให้มันตรงๆจะให้มันถือตดปู่ให้มันตรงๆไปโลดว่าจังได๋เนาะกุมารทองเนาะอ่ะขอกุมารทองไปสกิดปู่เลยกุมารทองสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับกุมารทองสกิดปู่แล้วครับแสดงว่า บอกปู่ ให้ปู่ให้ตรงๆเนาะสำหรับเลขสามตัวจากบาทครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุว่าจังไดเนาะทั้งผีไป ไปบอกปู่เด้อให้ปู่ให้ตรงเด้อหันไปหาปู่แล้วก็บอกปู่เด้อ แสดงว่าเพิ่นหันไปบอกปู่แล้วครับเอาละปู่คันหากว่าปู่ทองคำกับคนยังเงินเสียหายได้จงร่วมพลังนะปู่เด้อยิบโชคยิบลาภเลขสามตัวจากบาทปู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกนะครับเนาะมาลุ้นนะครับว่าปู่เสียหายตัวใดครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวครับตัวแรกครับท่านผู้ชม เป็นตัวไหนครับอะไร ปู่ให้ตัวไหนเอาละครับ ปู่ให้ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่งชัดเจน สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่งจริงๆนะครับเนาะต่อไปเป็นตัวที่สองปู่เอ้ยปู่จังไดลูกก็ขอความเมตตากรุณาจากคุณปู่และก็คุณยายเงินงวดดีให้ตรงๆเด้อปู่เด้อให้มันสามตัวตรงๆปู่ปู่อยากได้อีหยังก็ตามปู่ให้มาเข้าฝันลูกเข้าฝันหลานเด้อปู่เด้อลูกสินำเครื่องเซ่นไหว้สิ่งของพร้อมกับเบซี่เอามาถวายปู่เอาละครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นโตที่สองครับมาลุ้นกันครับว่าปู่ทองคำนะครับเนาะครับคุณยายเงินครับจะใช่ตัวไหนเนาะครับเนาะเอาล่ะกุมารทองจงไปสกิดปู่ดูดิสาธุสาธุครับตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวไหนไป เอาละครับ เป็นเลขอะไรอีก ปู่ให้นะครับเป็นเลขศูนย์หนึ่งศูนย์ครับเอาละหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์ได้ปู่ เสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับ เสียวครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุลูกบริมาลบหลู่เด้อคันลูกเห็นยังผิดขอเขาสิครับท่านผู้ชมครับผมได้ยินเสียงเอียง คล้ายๆว่า มีเอียงมาหลอกหลอนผมปู่เอ้ยคุ้มครองลูกคุ้มครองหลานเด้อปู่คุณยายลูกบริลบหลู่เด้อเอาละครับท่านผู้ชมครับโตสุดท้ายแล้วครับว่าจะเป็น หนึ่ง ศูนย์อะไรครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆนะครับเนาะ เป็นเลขห้าครับท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งศูนย์ห้าสาธุสาธุครับแสดงว่า ปู่ให้นะครับเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะครับเนาะหนึ่งศูนย์ห้าสาธุสาธุตอนนี้เลขธูปก็ไม่สุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาละครับสำหรับเลขธูปงวดนี้นะครับเนาะชัดเจนครับบอยู่หิมหิมคือเก่าแล้วครับ ไม่อยู่ดิมดิมเหมือนเดิมครับงวดนี้ชัดเจนนะครับเนาะเป็นเลขอย่างนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งอย่างนี้ หนึ่งห้าเจ็ดครับท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งห้าเจ็ดสาธุสาธุชัดเจนนะครับเนาะ เสียงเอียงไป ครับท่านผู้ชมครับเลขธูปงวดนี้นะครับเนาะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดครับปู่ให้ชัดเจนมากครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาปู่ให้หนึ่งห้า ส่วนตัวสุดท้ายไม่ชัดเจนปู่ให้ตรงริมๆนะครับเนาะส่วนงวดนี้ปู่ให้ตรงๆเลยครับอยู่ตรงกลางก็คือหนึ่งห้าเจ็ดครับท่านผู้ชมครับเห็นนะครับเนาะชัดเจนนะครับเนาะหนึ่งห้าเจ็ดสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสรุปเลยครับสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเนาะเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับปู่ทองคำและก็คุณยายเงินครับก็ให้เป็นเลขทั้งสามตัวและก็สองตัวเอาเป็นเลขสองตัวก่อนนะครับเนาะเป็นเลขจากบาทปู่ทองคำเพิ่นกะให้สามสี่นะครับเนาะสำหรับเลขอ่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวส่วนเลขจากบาทเลขสามตัวนะครับเนาะ ปู่ให้ตรงๆครับ ก็คือหนึ่งศูนย์ห้าครับท่านผู้ชมครับหนึ่งศูนย์ห้าส่วนเลขธูปนะครับเนาะงวดนี้ปู่ให้ตรงจริงๆเลขธูปครับก็คือหนึ่งห้าเจ็ดครับท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งห้าเจ็ด สาธุสาธุวันนี้ให้ตรงชัดเจนทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี่นะครับเนาะผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะปู่ทองคำและก็คุณยายเงินนะครับเนาะพร้อมทั้ง กุมารทองครับพร้อมทั้งกุมารทองที่คอยสกิดปู่และกติขาดไปเลยครับกับพุทธนะครับ เพิ่นคอยสกิดปู่ให้เลขตรงๆครับ อ่าก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีโชคมีลาภสมหวังสมหวังสมปรารถนางวดนี้นะครับเนาะ อ่า ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับเฮงเฮงปังปังสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาครับวันนี้ผมชินเบอร์ Studio ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับสาธุสาธุปู่กลับมาเด้อปู่เด้อ